สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่โรงนันบ้านสวนกับใครคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะอยากเห็นคนข้างหน้า
ได้อยู
น้อง่มุกน้องมุกมาจากหาดใหญ่มาหาน้าก้อยนะคะ เรามาเก็บฝรั่งกันมาดูสวนทุเรียนกันค่ะ นี่นะกุ้งกำลังตัดฝรั่งกับพี่ตั้มนะคะ <laughs> นี่ สนุกไหมคะ สนุก มุกอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่สวนฝรั่ง
ที่ลุงนันบ้านสวน
ลุงนันบ้านสวน
ของใครคะ
ของงาก้อยกันนะกุ้ง
ว้าว ไปค่ะ นี่น้องมุกกับคุณแม่นะคะ ในสวนฝรั่งจ๋า นั่นคุณแม่นะคะ กับเฮียตีนะคะ นี่นะคะ เก็บฝรั่งนะคะ หงเป่าสือค่ะ นี่น้องตั้มนะคะ พี่แตนค่ะ น้องมุกดูผึ้งนะคะ
เพิ่งเก็บ เพิ่งเก็บเกสรไว้ที่ขาเนี่ยเอาเป็นน้ำผึ้งอ่ะ
น้องสาว
ส่งเกสรด้วยตัวผู้ตัวเมียอันนี้ตัวเมียใช่ไหม
โอ้ บอกกันไม่ไหวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
นี่ตัวผู้
ค่ะ คุณแม่เก็บฝรั่งไหนคะคุณแม่เอามาโชว์ฝรั่ง
โชว์ข้างหลัง
<laughs> นี่ค่ะ
ของน้าก้อยนะเนี่ยต้นพันธุ์อะไรนะน้าก้อย
นี่ค่ะ พี่สาวพี่เขยน้องมุกนะคะ น้องตั้ม แล้วก็คุณแม่นะคะ มาชมสวน
เอานวดแก้วมังกรเนี่ย
ของคุณสรายุทธ <laughs> มาชมสวนลูกชายแล้วก็นี่น้องมุกคนสวยค่ะ <laughs> อันนี้ ลูกอะไรคะ
ลูกฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งอะไรคะฝรั่ง หงเป่าสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใจแดงอร่อยไหมคะเมื่อคืนกินแล้ว
อร่อย
อร่อยวิหน้าตาอร่อยอย่างนั้นเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะหวานมากกรอบด้วย
ไงคะ หวานมากนะคะหงเป่าสือค่ะ จากลุงนั้นบ้านสวน อันนี้น้องตาลนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ไปเดินสวนด้วยกัน
เพราะว่า
อันนี้อร่อยห่อให้น้องมุกไปกิน เพราะว่าเมื่อเช้าน้ำไม่ไหลอาบน้ำอยู่ <laughs> นี่ค่ะฝรั่งนะคะ
น้ำของใคร